สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ วันนี้ก็จะไม่แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ <coughs> ฮานอยของเรานะคะ <coughs> รอบที่ผ่านมานะคะ มาแบบนี้อีกแล้วพี่น้อง นะคะ มาฟัน1นะ มา1 2 2 1เลยนะคะ แล้วก็ปกติก็มา ปกติมาอะไรเอ่ย มา39เนาะมา39นะคะ93เห็นไหม นะคะ เอ๊ะไม่ใช่นี่นาใช่แล้ว แล้วก็VIP ก็มานะคะ มารูด1นะทุกคน มา15เด้อจ้า นะคะ เอียงอีกแล้ว โอ้ย นะคะ นี่นะคะประมาณนี้ รอบต่อไป16แล้วก็ต้องไป17แล้วนะคะ วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้เด่น อะไรวะ2 กับ 5เนาะโอเคเดี๋ยวนะคะ ดึกแล้วยังไม่ได้กลับบ้านเคอร์ฟิว3 ทุ่มวัซัน พิเศษ พรุ่งนี้พิเศษ1 2ถ้ากล้องไม่เอียงแสดงว่าไม่ใช่ตัวจริงนะทุกคน
มีโจรขโมยเหล้าเดี๋ยววันนี้เจอน้ำเกลือ
นะ
ยอมเกลือ
เออ
นี่
เออ
ตกใจหมด ยกมาเหลือแค่นี้
เอาเกลือใส่นะ
เดี๋ยววันนี้ผมโดนเกลือกรอกไปถุงนึงกับน้ำเปล่า
เออ เขาเอาเหรอ ไอ้ก็กินจริงๆอ่ะ มันดักคอเนาะ
เอ้า ทุกคนทำไมเราเขียนแบบนี้
10 บาทเนี่ยภาษาคุยละถ้า20 80 เห็นแก่ตัวไง
VIP วันนี้ VIP มาตัวรองไหมโอ้ บอกว่ารุ่น VIP รุ่นมาก <gasps> โอ้ย70นะคะ เด่น2กับ5นะทุกคน เด่น2 5นะ เดี๋ยวกันให้เลยนะคะกัน เอียงจริงๆก็เฮาเลย ถ้าใครพรุ่งเนี้ยถ้าใครไม่เล่นตามสูตรนะให้เล่นดูตัวเด่นไว้นะคะ ดูตัวกันไว้นะทุกคน นะให้ดูสังเกตตัวกันไว้นะคะเพราะว่า วันนี้หวยเรามาแล้วนะคือหวยเรามาแล้วเราแบบ คือการทำสูตรอะ นี่บอกตามตรงนะคือมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดใช่ไหม ถ้ามันมาแล้วเนี่ยสมมติเราก็เบาได้ก็เบาเลยนะคะ
เบียร์สองขวด
จ้าแป๊บนึงจ้า นี่นะคะ ถ้าใครแบบ วัดใจไปเลยคือเล่นตัวกันก็ได้นะแบบเพราะว่าหวยเรามาแล้วเนาะแต่ว่าบางทีสูตรอ่ะมันก็ไม่แน่นอนนะแต่มันก็ต้องมา ให้สังเกตตัวกันไว้เด้อพี่น้อง ถ้าตัวกันไม่มาตามสูตร <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ ใครเล่นตามสูตรก็เล่นนะคะใครเล่นตัวกันก็เล่นเออ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ